สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ ที่กำลังรับชมช่องเจนธนพงศ์ Channel นะครับ พี่น้อง ตอนนี้ก็มาฮอดงานแล้วนะครับ พี่น้อง แต่ว่ามันไม่มีที่นอนเลยครับฮ้อนหลายนะครับ พี่น้อง ผมพาพี่น้องไปจอบเบิ้งนะครับว่าแดนเซอร์เรานะครับ ศิลปินเราไปนอนที่ไหนกันไปชมกันเลยครับ นี่นะครับพี่น้องบรรยากาศโดยรอบนะครับ โอ้โห แดดคือแรงมากครับ แดดแห้งครับพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นรถบัสเรานะครับ ถึงงานแล้วเหมือนจะเป็นงานขึ้นบ้านใหม่นะครับ เดินไปดูกันเลยครับ ว่าใครอยู่ตรงไหนกันบ้าง ครับพี่น้องครับ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณงานนะครับ บริเวณงานนะครับ จะเป็นงาน น่าจะเป็นงานขึ้นบ้านใหม่ครับ เนี่ยครับ ก็จะเป็นงานขึ้นบ้านใหม่นะครับ ส่วนหนึ่งน่าจะเข้ามากินข้าวนะครับ เหมือนเจ้าภาพเรียกให้มากินข้าวด้านในนะครับฮอดแล้วครับพี่น้อง เหมือนจะเห็นทีมงานเราแวบๆนะครับ เอามานอนอะไรตรงนี้เนี่ยลงจอดรถนะเนี่ย
รถติดขี้ดิน
<laughs>
จอดรถอะไรคะลงแจกคันโซค่ะ
ลงจอดรถไม่ใช่เหรอเนี่ย สวัสดีครับ น้องอะไรครับ
น้องเบลล่าค่ะ
น้องเบลล่านะครับ
รถติดขี้ดินแล้วค่ะคุณพี่
ตอนนี้รีวิวซิเรานอนอยู่ตรงไหนกันเอ่ย
ที่ไหนไม่รู้รู้แต่ว่าร้อนมาก
ร้อนมากทำไมมันมีรถด้วยล่ะเนี่ย น้องเบลล่านะครับ น้องอะไรครับ
มินตราเราให้
น้องมินตรานะครับ เป็นไงรีวิวงานวันนี้หน่อย โอเคไหม
แบบเดินออกไปไม่ได้มัน
<laughs>
เป็นภูแตกโปะเพราะเชื้อไฟมันแรงมาก
เชื้อไฟแรงมากนะครับ
เชื้อแดดแบบโอ้โหแบบบิดามารดอนมาเลย
<laughs>
มาบ่าแหละ
วันนี้เรา
ดูสิ น้องไปเดินมาน่ะ เป็นด่างไปเลยนะ
แบนนะคะ
น้อง อะไรครับ
น้องจี
น้องอะไรเอ่ยน้องโมอะไรเนี่ย
น้องโมอะไรคะ
น้อง
โมนิก้า
ถ้าติดตามคลิปที่แล้วจะรู้นะคะว่าหนูชื่ออะไร
<laughs> จะรู้ว่าน้องอะไรนะครับ ใครรู้ก็มารับรางวัลที่น้องได้เลยนะครับ
ชื่อน้องโมจินะคะ
น้องโมจินะครับ เป็นไงบ้างถึงงานวันนี้
อ๋อร้อนค่ะ
เหรอ ร้อนนะครับ
แล้วรถบัสก็ร้อนไม่เย็น
รถติดเหรอครับตรงข้างล่าง
รถมันไม่น่าจะติดนะคะ มันมีสองคันแต่มันหล่มลงไปอ่ะ
มันหล่มลงนะครับมันหล่มใช้คำว่ามันหล่มลง
ทรายดูดนะคะ
สวัสดีครับ
มันหลง
สวัสดีครับน้องอะไรเนี่ย
น้องลูกพีชค่ะ
น้องลูกพีชนะครับรีวิวหน่อยงานวันนี้เป็นไง เป็นยังไงบ้างงานวันนี้
ต้องเลี้ยงอูฐค่ะ
<laughs> ซ้อมตกนรกเหรอ เป็นการซ้อมนะครับซ้อมตกนรกมาด้วยกันนะครับอีกส่วนหนึ่งเขาไปอยู่ไหนกันเนี่ย
อีกคนนึงไปโต๊ะจีนแล้ว
ไปโต๊ะจีนนะครับ เจ้าภาพ
ไปรีวิวโต๊ะจีนหน่อย
เรียกไปกินข้าวนะครับเดี๋ยวเราไปตามเข้าไปดูกันเลยครับ
คุณพี่อย่าไปนะ
ตอนนี้เราเข้ามาถึงบริเวณงานนะครับ เจ้าภาพเอิญมากินข้าวพี่น้อง ไม่มีที่นอนนะครับ เรามาแอบส่องแดนเซอร์เรากันนะครับ สวัสดีครับ ได้อะไรกินกันครับนี่
กินข้าวครับจะพาเพิ่นเลี้ยงดีดีครับ
กินข้าวนะครับ เจ้าภาพเพิ่นเลี้ยงดีๆนะครับอันนี้น้องบูบูนะครับใครติดตามคลิปที่แล้วนะครับจะรู้นะครับน้องบูบูนะครับน้องอะไรครับ
ป๊าดคือมาที่คักเทะ
น้องอะไรครับ
น้องปอน
น้องปอนนะครับอันนี้น้องจ้าจ๋าคนสวยนะครับกำลังกินนะครับ
จ้าจ้าค่ะหนุ่มร่วมมิตร นางเอกประจำทีมงาน
เจ้าภาพใจดีแห้งครับอันนี้น้องอะไรนะเนี่ย
รถสปอร์ตจ้า
<laughs> เอาดีๆนะมันมีคลิปที่แล้วมันมีชื่ออยู่นะใครจะเปลี่ยน อันนี้น้องดนนะครับคลิปที่แล้วนะครับ น้องอะไรครับเนี่ย
น้องน้ำหวาน
น้องน้ำหวานนะครับไปนอนที่ไหนกัน ได้ที่นอนหรือยัง
นอนอยู่ข้างเดินข้างโรงรถค่ะ
โรงจอดรถใช่ไหมครับ
เพราะว่านี่คือหมอลำ
กับข้าวแบบ เยอะมาก
มาครับพี่น้องก็ขอหลายๆเพื่อน
แม่ครับ
เลี้ยงดี
เจ้าภาพใจดีมาก เดี๋ยวมาดูโต๊ะนี้สวัสดีครับ น้องอะไรครับ
น้องคาเวียร์ค่ะ
น้องมิวนะครับมันไม่ใช่คาเวียร์แล้วมัน3คลิปแล้วนะครับ สวัสดีครับ
เอาเรื่องการกินข้าวกัน
อันนี้เจ้าภาพนะครับเพิ่นมาเลี้ยงพี่น้อง เรียกใจดีมากน้องอะไรครับ
เจสสิก้าโรมานอฟค่ะ
<laughs> เอาความจริง
น้องกัปตันจ้า
<laughs> น้องกัปตันนะครับอันนี้น้องอะไรครับคนสวย
สวัสดีค่ะ ขนมทาริน่าเบอร์เทสค่ะ
<laughs> เอาดีๆเอาดี
บีเบฟินาเล่
น้องพี่เวค่ะ
ๆน้องบีเบนะ
ค่ะ
เอ้ยพี่นาเล่อะ
ครับอร่อยไหมครับวันนี้
พี่นาเล่พีสิง
อร่อยไหม
อร่อยมากค่ะ
อร่อยนะครับกินให้อิ่มก่อนนะครับแล้วที่พักตรงไหนกันครับวันนี้
พักอยู่บ้านค่ะ บ้านสั่งไม่ไหมจ้า
<laughs>
พอดีจัดสรรได้
บ้านจัดสรร
แบบเจ้าภาพเพชรบ้านอายุเลยค่ะ
ครับผม
ดาราต้องอยู่ตรงนั้นเนาะ ลีน่าบัวเท
หิวแต่น้ำนะกู มุมนี้ก็จะเป็น คอนวอยนะครับ เขามาหากินข้าวพี่น้องมาหอดงานหอดการแล้วนะครับ ไหนเนี่ยมือนี่
เห็นทันทีแหละยังเห็นแหละ
ฮ้อนบ่มือนี่
ฮ้อน
นอนใส่ก่อน
นอนหลัง
นอน พี่น้องมือบรรยากาศโดยรอบ แดดแห้งค่ะ ได้ที่นอนหรือยัง นี่แต่ละคนนะครับเข้ามารับประทานอาหารนะครับพี่น้อง ออนไลน์นะครับ ครับพี่น้องครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศงานคร่าวๆของงานวันนี้นะครับ พี่น้อง สำหรับผู้ใดนะครับที่ชื่นชอบคลิปนะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องเจนธนพงศ์ Channel นะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตลงเรื่อยๆนะครับ พี่น้องครับ ขอบคุณครับ